บอกว่าอะไร
ถ่ายก่อนเหรอ
ครับ
แซ่บมากชุด สีสันคือแบบ
โบโบขวามือด้วยจ้า เรียบร้อยค่ะ
ฮะ
แบบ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 
อาโบค่ะพูดค่ะวันนี้มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
โอ้ยยังถ่ายรูปกันเหรือแม่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปเหรอ เดี๋ยวก็ถ่ายว่า
โอเคไป
มา
มา
ห้าสิบปีจะยัดเปล่า
วันนี้นะคะ ก็วันนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Jaspal นะคะ ก็เขาก็จะมีคอลเลกชันใหม่ๆ ดีไซน์ใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็จะเป็นพวกโฮโลแกรมที่แบบว่าเป็น Double J นะคะ Triple J เลยด้วยซ้ำ เพราะว่ามี J สาม ตัว ซึ่ง J สาม ตัวเนี่ยก็คือพูดถึงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของ Jaspal ค่ะ
ซึ่งเราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้
ใช่
การ
เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กๆเลย เขาอยู่มา ห้าสิบ ปี เรา ยี่สิบห้า ปีเนาะ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลย ยี่สิบหก ก็ได้ ครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยที่รู้จัก Jaspal มานะคะ
อ่าพูดถึงล่าสุดฮะเซ็กซี่มากในสระน้ำยังไงฮะ
ชุดว่ายน้ำค่ะ
โตเป็นสาวแล้ว เออ
อุ้ยเพิ่งเป็นสาว
เพิ่งเป็นสาว ก็เลยไม่จริงๆชุดนั้นเป็นชุดที่พี่เขาส่งมาให้ เราก็เลยแบบหาโอกาสใส่ให้เขาด้วย ซึ่งมันชุดว่ายน้ำอ่ะเราก็ไม่รู้จะแบบลงให้เขายังไงอะไรมันก็ต้องได้แบบเออน่ารักกรุบๆประมาณนึง
ก็เลยลงในสระว่ายน้ำ
ค่ะเพราะว่า
ก็คือว่ายน้ำซะดึกเลย
ก็ตอนกลางวันมันร้อน ตอนดึกๆเผื่อจะเย็นลงมาบ้างอะไรเงี้ยเออ
แสดงว่าโตเป็นสาวแล้วจะได้เห็นลุคแบบเนี้ยเรื่อยๆ
จริงๆหนูอะก็แต่งประมาณอย่างงี้มาเรื่อยๆอยู่แล้ว แค่แบบไม่อ่าชุดว่ายน้ำมันอาจจะแบบว่าเซ็กซี่ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่คนก็แซวว่าเหมือนไม่ไม่กล้าจริงยังขาวดำอยู่เลยชุดว่ายน้ำ
ชุดมันสีดำ
อ๋อ
แล้วคือข้างหลัง background มันค่อนข้างรกอะไรเงี้ยแย่งสีกันก็เลยเออเอาขาวดำไปเลยจบ
อ๋อ
เราเคยเขินไหมแต่งชุดว่ายน้ำอ่ะ
ๆไม่ค่อยค่ะ ถ้าชุดมันพอดี ถ้าชุดมันเป็นใช่เรา แต่ถ้าชุดมันไม่ใช่เราเวลาใส่ก็จะแบบเฮ้ยเขิน
อย่างนี้ก่อนลงต้องมีใครดูก่อนไหมคะ
แต่
ไม่ค่ะ ไม่ต้องดู
ลงเลย
ไม่เคยค่อยไม่ค่อยให้ใครดูค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าจะดูก็จะมีแต่แบบพี่เบิ้มกับน้องๆเนี่ยแหละช่วยดูว่าสวยไหม
ไม่เลือก
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีคนมาห่วง
แต่ก็มีคอมเมนต์ มีคอมเมนต์มาว่าถึงเขา
คอมเมนต์เหมือนไม่ห่วงนะ
เออ
คอมเมนต์เหมือนอิจฉา
เออ
เออ
ไม่ก็เหมือนแบบห่วงว่าแบบเนี่ยเธออวดฉันก็จะอวดบ้างนะให้เธอห่วงฉันบ้าง
เหมือนไม่ห่วง เหมือนอิจฉาว่าแบบได้สิฉันจะลงบ้าง เพราะเดี๋ยวนี้เขาหุ่นดีแล้ว
เหมือนเขาขิงใส่ว่างั้น
เออ เพราะเขาหุ่นดีกว่า
แสดงว่าเขาท้าทายไว้แล้วเขาอยากจะลงบ้าง
เขาแบบหุ่นดีเลย อะไรนะคะ
เหมือนเหมือนเขาอะไรท้าทายใช่ไหม
ใช่ๆ จริง ๆ เขาก็แบบมีรูปของเขาแหละ แต่ยังไม่ลง เพราะตอนนี้หุ่นดีจริง ผอมลงเลย แก้มไม่เหลืออะไรแล้ว
จริงเหรอหุ่นหุ่นดีขนาดไหน
ดีจนพี่ ๆ ต้องแบบ ว้าว อะ
เออ
เพราะเราก็ว้าวมาแหละ
เพราะเราก็ โอ้โฮ แต่เขาเก่ง ๆ เขากินคลีนแบบโหดมาก หนูยังไม่ไหวเท่าเขาเลยอะ
ซิกแพคมาแน่น
โอ้โฮ
เขาจะลงให้เห็นตอนไหนอะพี่โบพี่โบเขาบอกไหมเขาจะลงตอนไหน
ไม่รู้อะค่ะ ไม่ รอ รอดูแล้วกันใน Instagram แหละน่าจะได้ชมกัน
แต่ว่าเราก็โอเค
อะไรนะคะ ฮะ เข้ายิมบ่อย
พาการเข้ายิมบ่อย
ใช่ หนูไปดูเขาออกกำลัง กาย
ไม่ถ้าสมมติอะไรเขาลงมาหุ่นดีขนาดนั้นเธอจะห่วงไหม
เราห่วงไหมอะ
ไม่ห่วงค่ะ มีแฟนหุ่นดีก็แฮปปี
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้ทุกคนช่วยกันดู
ทำไมใจดีอย่างเงี้ย
มันดูมันดูเหมือนขิงนะฮะเมื่อกี้
อะไรนะ ใช่ ทุกคน
ความดี
ได้ดู เออ ค่ะ หุ่นดี เหมือนแบบ เหมือน
สมนาคุณพิเศษ
พยายามทำมาได้เท่านี้แล้วอะ อยากให้ทุกคนได้เห็นกันว่า เออ มันดีจริง ๆ นะ อะไรเงี้ย รวม ร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่เขาทำด้วย อะไรเงี้ย มันคือเห็นผลจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ
ใจดีมากไม่ห่วงแฟนด้วยอ่ะไม่โชว์ได้
ฮะ ใช่ พี่ ๆ อยากดูเปล่าล่ะ
นี่ไงถึงถามว่าจะลงเมื่อไหร่
พูดดัง ๆเลย พูดดัง ๆ ว่าเร็ว ๆ ลงเร็ว ๆ พูดเลย อะไรนะแม่
อยากดู
อยากดูใช่ไหม อะไรนะ ขอดัง ๆ
อยากดู
เออ <chuckles>
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นเร็วๆนี้คือเราเป็นคนถ่ายหรือว่าไปด้วยกันมา
ใช่ ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็มีคนถ่ายค่ะ เพราะว่าหุ่นดีอะ
แต่เขาแต่เขาแต่เขาเขามีส่งมาอวดเราบ้างไหม
ไม่ส่ง ไม่ส่ง เพราะว่าเวลาออกกำลังกายเสร็จอะ เขาต้องมีเช็กแบบหน้าตรง หน้าข้าง อะไรอย่างงี้ด้วย เพราะของเขาแบบค่อนข้างเครียดกับเรื่องหุ่นมาก ๆ อะไรเงี้ย
อ๋อตอนไม่หวังที่หวังงั้นเราไปออกกำลังกายด้วยก็จะได้
ใช่ ก็จะได้เห็นบ้างแหละ เออ จังหวะยกนี้บอก โอ้โฮ นึกว่าภูเขา อะไรเงี้ย
จริงๆมีมี limit ให้ไหมอะว่าแบบอ่าโชว์ได้ประมาณนี้พอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ ไม่ค่ะ หนูว่าเขาก็รู้แหละว่าควรโชว์ตรงไหน ตรงไหนไม่ควรโชว์ อะไรเงี้ย
อ๋อ มีส่วนไม่ไม่ควรโชว์ด้วยใช่ป่ะ
มันต้องมีแหละ มันต้องมีแหละ
เออแผนเที่ยวปีใหม่
ค่ะ
อ่ะพร้อมเนี่ยฮะเคลียร์เคลียร์งานหรือยังที่ไปปีใหม่กันเห็นบอกว่าจะไปสองครอบครัว
โอ้โฮ ไปเป็น สิบ คนเลยค่ะ สิบเจ็ด คน เยอะมาก
กี่คนนะ
สิบเจ็ด คน
อ๋อทำทริปทัวร์เหรอคะ
<chuckles> ฟีลทัวร์เลย แต่ว่าแบบหลาย ๆ ครอบครัวไปกันค่ะ เพื่อน ๆ พี่ ๆ อะไรเงี้ย ไปกันหมดเลย
เรา request ไหมว่าต้องไปไหนยังไงหรือว่าใครใครเป็นคน
ใครเป็นคนเออ
plan ทริปนี้
เอ่อ คุณพ่อค่ะ คุณพ่อแล้วก็พี่อเล็กช่วยกันวางแผน วาง plan ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพ่อก็คือจะรู้ฝั่งทางญี่ปุ่น ชิซุโอกะ อะไรอย่างเงี้ย พ่อจะรู้เรื่อง ส่วนพี่เล็กก็จะแบบอีกแบบ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นทริป
อันนี้เรียกว่าเป็นทริปกระชับ
ทริปปีใหม่หรือว่าทริปอะไร
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่ค่ะ เพราะว่าถ้าไปปีใหม่น่าจะไม่ได้เที่ยวกัน น่าจะแย่งกันเที่ยว
เป็นทริปกระชับสองครอบครัวหรือเปล่าพี่โบ
ไม่จำเป็นต้องกระชับเลยแม้ เพราะว่าเรารักกันเออ
โอเค
คำก็รักสองคำก็รักคำก็แฟนสองคำก็แฟน
เออ เบื่อยัง
เราคลั่งรักเหมือนกันเนาะ
พอตัวเลยเออ
ยอมรับเลยใช่ไหมเป็นคนคลั่งรัก
พอตัวเลย
พอตัวเลย
ปกติเรียกแฟนตัวเองกันว่ายังไงบ้างคะเห็นมีออกรายการเรียกที่รัก
ฉันไม่พูดบ่อยหรอก พูดครั้งเดียวพอ ก็เรียกจริงๆเรียกหลายอย่างมาก เรียกพี่เล็ก พี่รัก ไอ้เต้า เรียกหมดเลยแบบ แล้วแต่ว่าสถานการณ์นั้นหมั่นเขี้ยวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะค่ะใครข้างรักกว่ากัน
ใครใครข้างรักกว่ากัน ระหว่างอเล็กกับโบ
เราสู้อยู่แล้ว เราเป็นนักสู้ ถ้ามีคนบอกว่าเขาคลั่งรักเรา เราสู้อยู่แล้ว
ไม่แต่ความความรู้สึกอะเรารู้สึกว่ามันพอๆกันเลยปะหรือว่า
จริงก็พอๆกันแหละค่ะ มัน
เพราะดูเขาก็ดูแบบดูโอเวอร์อยู่เหมือนกันเราก็คือเท่านั้นเลย
มันยังเป็นแบบอยู่ในช่วง
ไม่ ไม่อะไรดูเหมือนแบบอุ้ย
อยู่ในช่วงรักเอยเตยหอมไง เออ มันยังแบบใหม่ๆกันอยู่ มันก็ต้องแบบผลัดกันคลั่งรักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะบอกว่ามันเป็นโปรโมชั่นเหรอพี่โบ
ไม่แน่ไง มันก็ไม่มีใครรู้ไง
แต่ก็ปีแล้วนะ
เออ ไม่รู้ แต่ก็นั่นแหละคลั่งรักทั้งคู่จบ
เออโอเคค่ะจบ
ๆ ขอบคุณค่ะ เหงื่อแตกเลย
ชอบความชอบความโบมากเลยน่ารักมากเดี๋ยวนะขอถ่ายรูปน้องก่อน
เท้าไม่รู้สึกละ
คิดเสร็จแล้วนี่นะลูกโบจ๋า
ฉันมองเธออยู่
ไม่ละ
ก็มีจ้าโบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อเมริดา
โบจ๋า
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ดีที่ยอมแล้วเอามือผลักไม่ใช่ยอมแล้วแบบพอแล้วแบบ
เอา อเมริดากล้องเราอเมริดาโอเคไป
พี่โบพี่โบพี่โบหนึ่งสองสามสี่โอเคโอเค
มีสี่
นะจ๊ะหนึ่งสองสามสามสามขอบคุณครับ
สี่เดียว
ขอมือหัวเลิกๆขอมือเลิก
ถ้ารูปไม่สวยเหมยตัวให้ด้วยนะแม่
ๆสวยโบโบจ๋าขอมือเลิกๆให้หน่อย
mini heart love love หน่อยค่ะ
เลิกๆให้หน่อยเร็วหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
แฟนผมน่ารักสิ แฟนผมน่ารัก
อุ้ยพี่บอยปกรณ์มารอแล้ว
พี่บอมา สวัสดีครับ ผู้จัดการเรียกแล้วว่า